ประเทศญี่ปุ่น ญี่ปุ่น มรดกทางวัฒนธรรม ภูเขาไฟฟูจิ และอาหารญี่ปุ่น และหัวใจของการต้อนรับขับสู่ ที่ตั้งและภูมิประเทศ ที่ตั้ง ตั้งอยู่บนมหาสมุทรแปซิฟิก ประเทศญี่ปุ่นประกอบด้วยเกาะสี่เกาะ ได้แก่ ฮอกไกโด ฮอนชู ชิโกกุ กิวชู และเกาะน้อยใหญ่ต่างๆ อีกประมาณ 7,000 เกาะ เรียงรายจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือไปจนถึงทิศตะวันตกเฉียงใต้ ด้วยระยะทางประมาณ 2,800 กิโลเมตร ประวัติศาสตร์ ซามูไร เป็นนักรบของญี่ปุ่น จักรพรรดิ ผู้ปกครองนี้อยู่ด้านบนของสังคมญี่ปุ่น แต่มีอำนาจที่แท้จริงเล็กน้อย ประวัติศาสตร์ ซามูไร เป็นนักรบของญี่ปุ่น จักรพรรดิ ผู้ปกครองนี้อยู่ด้านบนของสังคมญี่ปุ่น แต่มีอำนาจที่แท้จริงเล็กน้อย วัฒนธรรม ศาสนา ศาสนาชินโต ร้อยละ 70.5 ศาสนาพุทธ ร้อยละ 67.2 และศาสนาคริสต์ ร้อยละ 1.5 ภาษา ภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาราชการ ประเพณี มีประเพณีและเทศกาลที่หลากหลาย เช่น เทศกาลหิมะ เทศกาลหิมะซัปโปโร เทศกาลทานะบาตะมิตสึริ สถานที่ท่องเที่ยว ภูเขาไฟฟูจิ เป็นภูเขาที่มีความสูงที่สุดในญี่ปุ่นและได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ศาลเจ้าฟูชิมิ อินาริ เป็นศาลเจ้าที่สร้างขึ้นเพื่อบูชาเทพอินาริ เทพเจ้าแห่งการเกษตรและการค้า ห้าแยกชิบูย่า เคยเป็นสถานที่ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอและภาพยนตร์ชื่อดังมากมาย เศรษฐกิจ การท่องเที่ยว รายได้จากต่างประเทศที่ใหญ่เป็นอันดับสองของญี่ปุ่น การเกษตร เกษตรกรรมป่าไม้และการประมงมีอิทธิพลเหนือเศรษฐกิจของญี่ปุ่น อุตสาหกรรม ยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องมือกล เหล็ก โลหะ เป็นต้น เศรษฐกิจ เงินตรา เยนญี่ปุ่น วีซ่า รัฐบาลญี่ปุ่นได้ประกาศยกเว้นวีซ่าเข้าประเทศญี่ปุ่นให้กับคนไทยที่มีวัตถุประสงค์จะประเทศญี่ปุ่นไม่เกิน 15 วัน เวลา เร็วกว่าประเทศไทย 2 ชั่วโมง ประเทศญี่ปุ่นเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องการคมนาคมที่ดีสุด มีรถไฟหลากหลายและครอบคลุมไปทั่วทุกพื้นที่ จึงทำให้การเดินทางด้วยรถไฟนั้นสะดวกรวดเร็ว ทาง GNTO จึงได้จัดทำแผนที่รถไฟในตัวเมืองใหญ่ๆ ของญี่ปุ่น พร้อมแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่สามารถเดินทางจากสถานีรถไฟนั้นๆ ได้